ปรุงกันเลยจ้า หลังจากแฟงเดือดไปจักพัก ยายก็สิเอา เครื่องปรุงใส่ละจ้ะ เอาผงชูรสใส่จักหน่อย ก็บ่น้อยดอกจนแซ่บละจ้ะ พอใส่ไปนำน้ำซุปแน่แล้ว น้ำปลาใส่ อย่างละนิดละหน่อย ยายกระเทียมเจียวเหลืออยู่ยายก็สิเอาใส่ลงไปเลยจ้า ให้มันหอมๆใส่หลายก็สิเลี่ยน พริกไทยโขลกบ่หอมยายก็สิเอานี่ใส่จักหน่อย หอมดีพี่น้องเฮ็ดจั่งซี้ เดี๋ยวก็สิซิมเบิ่งก่อน นี่หม้อฟดน้ำใสแจ๋วเลยพี่น้องจ๋า ยายช้อนฟองออกเรียบร้อย น้ำปลาใส่ จักหน่อย เอา ฝาเขียวใส่จักนิดหนึ่ง แซ่บแล้วพี่น้องจ๋า ยายก็สิ เอาผักกัน ขึ้นฉ่ายลงไป งามเต็มสวนอยู่พี่น้องจ๋า พอได้กินจ้ะ แก้ความดันจ้ะ เรียบร้อยแล้วเด้พี่น้องจ๋า น้ำใสๆ ใสแจ๋วเลยพี่น้องจ๋า เรียบร้อยแล้วจ้า กระดูกหมูก็ร่อนๆเอาหมูซ้ำ เอาหนังหมูขาเอาเอียงก็หนังขาแม่หนาๆใส่น้ำน่ะยำกุดๆนี่ เรียบร้อย เสร็จสิ้นแล้ว พร้อมเสิร์ฟเลยจ้าพี่น้องจ้า เป็นตาแซ่บปะจ้านี่ ส่ำนี้ล่ะพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้าสดต้มจืดใส่แฟงฮ้อนๆกระดูกร่อนๆจ้า